แต่ครับ เนี่ย เย่ฟ้าฟาดครับ
NEGIKILEN
สวัสดีครับผม NEGIKILEN ครับผมเรากลับกันมาแล้วครับกับ Roblox Demon Slayer RPG สอง นั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็จะกลับมาเก็บเลเวลกันต่อนะครับในเมื่อตอนนี้เลเวลห้าสิบห้าแล้วทุกคนนะครับก็เดี๋ยวเราจะพยายามปั๊มเลเวลกันให้เยอะที่สุดนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ถ้าใครที่อยากรู้ครับว่า quest อันเลเวลนี้นะครับทำอันไหนก็ติดตามรอชมกันให้ดีเลยนะครับผมเพราะว่าวันนี้ครับผมจะมาฟาร์ม quest ล้วนๆเลยครับทุกคนเรามาเก็บเวลไปพร้อมกันนะครับทุกคนอ่ะแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ ห้าแสน subscribe ไปด้วยกันครับผมและผมขอสัญญาว่าจะพาทุกคนไปถึงหนึ่งล้าน subscribe นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะครับสมาชิกระดับหน่วยพิฆาตอสูรนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ต้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับสวัสดีไว้ล่วงหน้าเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้จะเข้าวันสงกรานต์แล้วปีใหม่ไทยนั่นเองนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีปีใหม่ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับอยู่บ้านกันอย่างมีความสุขนะครับไม่ต้องออกไปไหนนะครับเพราะตอนนี้โควิดระบาดนะครับผมก็อยู่บ้านดูช่อง NEGIKILEN เพราะว่าพูดเลยว่าปีใหม่นี้มีคลิปดูทุกวันแน่นอนแล้วก็ปิดเทอมนี้นะครับพี่เนกิจะลงคลิปแบบยาวๆรัวๆพยายามทำให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยไม่เบื่อเวลาอยู่บ้านนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีของแจกด้วยเออนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปเก็บเลเวลกันต่อดีกว่าครับผมกับ นี่เลยฮะ ตอนนี้เราก็เลเวลห้าสิบห้าแล้วนะทุกคนเราก็ไปฟาร์ม quest กันต่อครับ คือต้องบอกว่าที่พี่เนกิชอบที่สุดแล้วก็คือ RPG สองนี่แหละมันเล่นง่ายที่สุดทุกคน map อื่นนะมันแบบข้อเสียเยอะมากตรงที่ว่า เนี่ยมันไม่มีบอก quest ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมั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 นเล่นค่อนข้างยากนะครับอาคาสะนี่ฟันก่อนเลย แล้วต่อด้วยปราณอัสนีกระบวนท่าที่หนึ่ง แต่ map นี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีข้อเสียนะครับทุกคน ข้อเสียมันก็มีนะครับสำหรับ map เนี้ยเพราะว่าเนี่ยบางทีเนี่ยติด bug เดินไม่ได้ครับทุกคนฆ่าอาคาสะเจ็ดตัวทุกคน เยอะมาก อาคาสะก็อาคาสะดิครับปวกหมดดิครับตอนนี้ ต่อด้วยปราณอัสนีกระบวนท่าที่หนึ่งเราจะต้องไม่โดนขุดคราวที่แล้วเข้ามาเล่นแล้วแบบมันแหลกครับทุกคนมันแหลกทำให้เราแบบสู้ยากมาก เข้าไปชาร์จแล้วกด skill R เข้าไปดีครับติด stun ไม่ดีครับ ปราณอัสนีกระบวนท่าที่หนึ่งนี่สายฟ้าฟาด อืออีอี เรียบร้อยครับ แต่ครับโอ้ level up เลยครับห้าสิบหกเลยครับทุกคนเฮ้ยอะไรอ๋อตกใจ นี่ครับเจอสแวมแล้วครับ สายฟ้าฟาดเข้าไปก่อนเลย แล้วค่อยต่อ skill นี่ครับโอ้ยไม่โดนครับทุกคน อ้าวนี่ skill โดนโอ้โหแหลกใช้ได้เลยครับเนี่ยทุกคน คนน่าจะเล่นเยอะนะ โอ้โห คนน่าจะเล่นเยอะอยู่ครับทุกคน ไม่โดนครับ เฮ้ย ไม่โดน skill อะไรไม่โดนเลยครับทุกคน ดูดิ แหลกมาก อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยทุกคน อ้าวเช้าเฉย อะไรครับเนี่ย รู้สึกว่ามันนานมากนะครับ กับการที่มันจะเป็นตอนกลางคืนเนี่ยทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ไหวเราก็เลยมาฟาร์มซามูไรก่อนเลยครับทุกคน เขาบอกว่าซามูไรเนี่ยเป็นเป็นแหล่งฟาร์มที่ดีมากๆนะครับ คือใช้ปานทีเดียวแล้วก็ฟันชุดเดียวตายเลยครับทุกคน ที่ที่ซามูไรอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกทุกคนนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน เมื่อทุกคนมาจากเมืองนะฮะ พอออกมาจากเมืองเนี่ยให้มาหาโอบาไนก่อนเลยนะครับ พอหาโอบาไนเสร็จวิ่งไปทางด้านหลังของโอบาไนครับ ตรงมาอย่างเดียวเลยครับ จะเจอซามูไรอยู่ตรงนั้นฮะ เย้เรียบร้อยครับ เวลหกสิบเลยครับ นี่เป็นไงทุกคน แค่ quest เดียวนะ quest นี้ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่า มันก็ไม่ได้สู้ง่ายนะทุกคนฟันยากกว่าซามูไรอีกนะ นะครับ เราก็จะกลับไปรับ quest ที่เมืองต่อฮะเนี่ยมิโนบุวิลเลจใกล้ๆเลยนะครับ แหล่งฟาร์มก็คือซามูไรนั่นเอง เฮ้ย มีคนนอนอยู่นะฮะ อ่ะ quest เขาเรียกว่า quest แบบ quest รับซ้ำได้นะครับ ก็ไปแถวๆที่เดิมนั่นแหละฮะ อืออ๋อ แต่นี่เป็น female ว่ะทุกคน เป็นผู้หญิงนะครับ เฮ้ย เขาปั้นเราจะหมด ไม่เป็นไรเดี๋ยว โอ้โห วิ่งช้าเลยครับ นี่เรามันนักล่าพันเขาปั้น นี่ครับ เราเจอ female แล้วครับ เฮ้ย skill ไม่โดน สี่ตัวครับ สี่ตัวเท่านั้น อุ๊ย อุ๊ย เราโดนแล้วครับทุกคน โดนไปดิครับ ติด stun ไปดิครับ แล้วต่อด้วยสายฟ้าฟาด เริ่มเป็น combo ที่เราสามารถทำได้คล่องขึ้นนะครับทุกคน เนี่ยตีลังกามาข้างหลังครับ แล้วก็สายฟ้าฟาด แล้วก็ฟันต่ออีกหนึ่งชุด โอ๊ยโอ๊ยเราโดนว่ะ เฮ้ย มันหลบด้วยว่ะ เฮ้ย มันหลบว่ะ ทุกคน มันเอาเรื่องว่ะ ก็มาดิครับ ก็ไม่ใช่ว่าเราไม่มีลีลา นี่เรามีเพลงดาบกังหันหมุนอยู่นะครับ กูก็ชื่อมั่วไปเรื่อยเลยชิบหาย ตัวเดียวครับ นี่ครับ backflip กลับมา แล้วก็สายฟ้าฟาดเข้าไปครับ แล้วก็ฟันต่ออีกหนึ่งชุดครับ แล้วก็ backflip กลับมาครับ skill R ไปอีกหนึ่งทีครับ แล้วก็ backflip ครับ สร้างระยะห่างครับ แล้วพุ่งเข้าไปสายฟ้าฟาดครับ โอ้โห เวล up กันรัวๆเลยครับทุกคน นี่ครับ วิธีฟาร์มเวลที่ไวมากๆครับ ทำ quest นั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่า Demon Slayer ภาคอื่น เอ้ย ของอันอื่นไม่มีนะครับ แบบนี้ คือต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยสนุกมาก คือมันมี quest มันมีอะไรให้ทำอ่ะ อย่างวิสเทเรียมันก็ quest มันก็ มันไม่เยอะเข้าเนี้ย อันเนี้ย quest เยอะแล้วทำให้คนเวลง่ายนะครับทุกคน อ่ะนะครับ ก็เป็นว่านะครับ การฟาร์มของคลิปนี้นะครับ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็หลายๆคนก็คงจะรู้แล้วว่ามันจะมีแหล่งซามูไรเวลาเอาไว้ฟาร์มเวลาที่มันถึงตอนกลางวันนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ ห้าแสน subscribe ไปด้วยกันครับผม พี่เนกิขอสัญญาว่าจะพาทุกคนไปให้ถึง หนึ่งล้าน subscribe นะครับผม แล้วก็ถ้าใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อยากสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับ สมัครง่ายๆด้วยการกดปุ่มสมัครใต้คลิปนี้อยู่ข้างปุ่ม subscribe เลยนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะมีแพ็กเกจอยู่สามแพ็กเกจนะครับ ก็เลือกแพ็กเกจที่ชอบได้เลยนะครับ แต่ถ้าอยากมีชื่อขึ้นที่ต้นคลิปนะครับ ก็สามารถสมัครได้ในแพ็กเกจหน่วยพิฆาตอสูรสามร้อยบาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับ ก็เก็บเงินแค่วันละสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ หรือถ้าใครอยาก donate ผ่านบัญชีธนาคารก็สามารถ donate ได้ที่บัญชีนี้เลยนะครับ True Wallet ก็สามารถ donate ได้เช่นกันนะครับผมอ่ะในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวพี่เนกิจะมาฟาร์ม คือจะเอา skill level สามแล้วจะฟาร์มเลเวลสูงๆให้ได้นะครับ จะให้ทุกคนดูว่าปราณอัสนีเนี่ยมันเทพขนาดไหนนะครับ ก็ไว้รอติดตามชมกันให้ดีกดกระดิ่งรอกันไว้ได้เลยนะครับ มีคลิปลงตลอดวันสงกรานต์วันหยุดวันปิดเทอมนี้แน่นอนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ